สวัสดีครับตอนเช้า Good morning วันนี้กัปตันจะแปรงฟันเองนะครับ ใช่ไหม ใช่ป่ะ ใช่ไหมครับ วันนี้พี่กัปตันจะแปรงฟันเองแล้วนะครับ นี่โชว์การแปรงฟันครับ นี่อ๋อโห แปรงฟันเองได้แล้วครับ แล้วนี่อะไรมาครับ <laughs> อันนี้อะไรครับ เอ๊ะมาดูพี่แปรงฟันเหรอ มาดูพี่แปรงฟัน <coughs> นี่เป็นไงครับ การแปรงฟัน อ่าอ๋อนี่ครับ การแปรงฟันจะทำให้ฟันไม่ผุนะครับ น้องๆต้องแปรงฟันด้วยนะครับ กินลูกอมเสร็จแล้วก็ต้องแปรงฟันด้วยนะครับ กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องแปรงฟันนะครับ กินน้ำเสร็จแล้วก็ต้องแปรงฟันด้วยครับ ฮะ ไม่ใช่เหรอ <laughs> อ่ะไม่ใช่เหรอครับ อ๋อ คุณหมอ คุณหมอบอกว่าไม่ใช่นะครับ อ๋อ นี่ แล้วทำไงครับทีนี้ อ่า ล้างปากครับ กำลังล้างปากนะครับตอนนี้ ตอนนี้น้องก็มาดูนะครับ น้องมาดูให้กำลังใจพี่แปรงฟันนะครับ นี่ ให้กำลังใจพี่แปรงฟันนะ พี่แปรงฟันเยอะๆนะ นี่ครับ บ้านเราไม่มีแก้วนะครับ ก็ใช้มือเอาแบบนี้นะครับ อร่อย อร่อยครับ อร่อยครับ เรียบร้อยครับ เช็ดหน้าครับ เช็ดหน้าครับ เช็ดหน้าเลย ล้างหน้ายัง ล้างหน้าด้วย โอเค นั่นแหละครับ เช็ดหน้าด้วย เยี่ยม เยี่ยมไหม เยี่ยมยังไง อ๋อ โอเค